ดีครับผมช่องลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับผมอรุณสวัสดิ์ตอนเช้ากับ เอฟ ซี ทุกท่าน แต่ว่าวัดดีว่าเช้าครับ เอฟ ซี ชาวใต้ทุกคน อากาศ เย็นนะครับ ประมาณแบบ เย็นฝนตกนะครับ จืดๆนะครับ นี่ครับของเราตื่น แต่เช้ามืดดูสภาพ เข้าห้องน้ำเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็มานั่ง นี่ดูผลงานเก่าปีครับดูครับ อืมแล้วนั่นครับนี่ดูครับความสามารถพิเศษ อืม อืม อยากไปอีกไหม อืม เออนั่นกัด ดูกับแกเชือกเองอ่า เดียวก็เลยโป๊กไว้แน่นเลยครับ อืม อืม ลองไปแล้วนะตะกี้นะอืมดูดูครับ เดินมาลุงเดียแล้วก็ดูดู อ่า อ่า อืม น้องอยู่กับแม่ก่อนนะ นะ นะ ไอ้พ่อ เดี๋ยวดีๆก่อนนะ นะ ดีๆก่อนนะ น้องไปมาแล้วตะกี้ ดูตำหน้าตำตาอืม อืม เอาไปดีๆไปไปแป๊บเดียวแป๊บเดียว เดี๋ยวน้องไปเอาไป มาไปเร็วไปไป ไปติดโดเร็วไปไป ไปเดิน งูวันเนี่ยอยู่กับแม่ก็ก่อนครับ ตะกี้ลูกเดียวปลาไปแล้วรอบนะครับ ไปเออไปได้นะ มาเร็วมา เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว เดินเร็วไปเนาะ อืม นี่ครับ สำหรับสุดล่อเราก็ <laughs> สภาพเดิม <laughs> แต่ดูโดเจ้าครับผม ไปโอ้ย ไป อืมไปเร็วไปเดินเร็วเร็วไป เดี๋ยวไปดูปู่ไล่วัวลงไป อ่ะอีกแล้วอีกแล้วไปเร็วไป ไป ปู่วัวออกจากคอกแล้วไปไป อืม อืม อากาศชื้นๆนะครับเหมือนประมาณว่าฝนตกนะครับเขากรมอุตุประกาศอยู่ว่า พายุฤดูร้อนนะครับให้ระวังมันนะ เมื่อคืนก็อยู่ๆมีลมครับ แต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น <laughs> หรือไปตกทางอื่นนะนี่ลุงเดียก็ไม่รู้ครับแต่พอมาเช้านี่อากาศเย็นแบบ ชื้นๆฝนนะครับ ตอนนี้ทุกคนกันนอนพักผ่อนนะครับที่มารถตู้น้องอุ๋งอิ๋งเลยนะครับผม เมื่อคืนก็ไปเล่นติดเครื่องข้างใน เครื่องในน้อย สีเกตเรานี่แหละครับเมื่อคืน วันนี้ก็จะออกเดินทาง กินอะไรอีกอ่ะ หืม ไปเดินเร็ว เมื่อประมาณฝนตก แต่น่าจะเป็นทางอื่น ลมมันพัดมาเย็นชื้นๆแปลกๆครับผมเนื่องกับฝนตกอยู่ที่ทางอื่น เมื่อคืนนะครับผมอัปเดตล่าสุดของจากคุณหมอนะครับเกี่ยวกับน้องบุญรอดนะครับ อ่า ไม่รู้ปานางลงให้ เอฟ ซี ดูยังนะครับ น่าจะลงให้ดูเรียบร้อยแล้วเนาะ หรือไม่ก็ปานางอาจจะเช้านี้ครับเพราะว่าเมื่อคืนยุ่งครับผม แต่ภาพรวมนะครับน้องดีขึ้นนะครับดีวันดีคืนแข็งแรงนะครับผม น้องเดียก็นั่งดูนะ เพราะว่าคุณหมอส่งมา ดึกแล้วครับ น้องหัวใจหนักสู้จริงๆกับบุญรอดยอมรับครับ บุญรอดสมชื่อจริงๆ แต่เห็นวิดีโอเห็นคลิปที่ว่าคุณหมอใต้ส่งมาแล้วอืมครับ ดีใจครับผม วันนี้ก็วันที่สองของเดือนมีนาคมนะครับเมื่อวานเป็นไงกันบ้างครับผม ตันใดทุกหวยรวยเล็กกันบ้างเฮงๆรวยๆกันบ้างนะครับ อืมศูนย์สองเปรียบเลยครับเมื่อวาน จ่ายเขานะครับ จ่ายเขาเปรียบเลยครับเมื่อวานศูนย์สอง นิดเดียว แล้วที่บ้านก็เหมือนกันครับผมบ้านน้องวิ่งรถจอจุดสิบกันครับผมเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเสียแปดกัน <laughs> ไม่ได้ซื้อ <laughs> แม้แต่มอเตอร์ไซค์ของลุงเดียของปานาง ยังเจ็ดเก้าเลยครับ อืม ธรรมดานะครับ เลขห้วยนะครับอยู่ที่ ปันตู้เมินตู้ครับอยู่ที่ดวงใครครับผม แต่ก็พอประมาณครับเล็กๆน้อยๆพอมีลุ้นพอนะ วันนี้ไม่เห็นเชอรี่มานะ นี่มามาดีๆมาเร็วมามา เออไปน้องไป ไม่เอานะไม่เอาไม่เอาดีๆมาเร็วมายังอีกยังอีก รู้เรื่องไหมเนี่ย มาเร็ว ชอบจริง ต้องฝึกกับผมเขาชอบลายไก่นะมาเร็วมามา บอกผมนั้นเป็นไก่ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับของพ่อเอก ถึง ดีๆเขาเด็กก็ไม่รู้ครับผมชอบลาย ก็เลยต้องฝึกต้องหายเขาดิดครับผม มานี่มาเร็วมามามาดีดี ไงมามาพูดได้รู้เรื่องนะถ้าอยากเที่ยวมาเร็วมา ถ้าอยากว่ายน้ำอีกมาเร็ว ไปแม่น้องไปแม่ ผูกสูงด้านบนไม่ได้แล้วน้อง กระโดดห้อยอยู่ จะบินเหรอฮะ หืม ไปไหม ไปไหมไป ไปไหม ไป ไป ไปไหม อ่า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  เอาเอาเชือกมาเออเอาไปเองเอาแกะ แกะก่อนเร็วแกะสายจูงเองเลยแกะเร็ว ไปแกะก่อนเร็ว อยากไปไหม อยากไป อยากไปไหม อยากไปแล้วมั้ย อ่าโอ้อยากไปอยากไป โอ้โอ้อยากไป อ๋ออยากไปเหรอ อะ โอ้อยากไป เอาจับมือก่อนดิ อ๋อเออไป เอาจับมือก่อนดิอยากไปจับมือเอาอยากไปจับมือก่อน เออเออ นั่นนั่นนั่นเออไปไป ไป ดูกับ เอฟ ซี ความที่อยากไป ไอ้ทำอะไรก็ทำทุกอย่าง ใครมาแต่เช้า หืม หืม ใครเนาะ ใครเนาะ เอฟ ซี จากไหนเนาะ หรือผู้ใดเนาะ โดโด สวัสดีครับผมโดโดโด โด ครับ นอนครับผมเพิ่งมาเช้ามืด นี่นี่ครับ เดี๋ยวที่ไปที่วัดโทนก็ได้ครับผมนู่นนั่น ครับตามมาโทน เอาไปน้องไป มาเร็วมา อ่าไป อ่ะไป มาเลย ไม่ยอมครับอันนี้ไม่ยอม ต้องได้เดินครับผม ต้องได้เดิน ต้องได้เดิน อ่ะไปเร็ว แล้ว ชอบเลยนะพอเป็นรอบตัวเอง พูดให้รู้เรื่องนะอย่าไปกินเล่นนะอย่ากินเล่นนะ อย่ากินเล่นนะไป อืมอืม อืม อืม เดี๋ยวต้องเอาหมูอ้วนก่อนครับผม ส่วนดีๆไม่มีปัญหาครับเพราะว่า ลุงเดียพาได้ทั้งวันครับเวลาตะว่าง เมื่อวานร้อนมาก็อาบน้ำสองรอบเลยครับดีๆ <laughs> แต่หมูอ้วนนี่เรียบร้อย อยู่แต่คฤหาสน์ร้อน ตามอารมณ์ดี พอแบบนี้แหละอารมณ์ดีแล้วตะกี้นี่ฟุดฟิตฟุดฟิต พอลุงเดียว่าไปไม่ไปอยากไป ตามตามองหน้ามองตาก่อนครับ รู้เรื่องทุกอย่าง พอเราไม่จูงหงายไม่เอาลงจาก แผลหงายก็ ตำโวยวายเสียงดังกับ เอฟ ซี กับเอ็นอยู่เห็นไหมครับ เนี่ยแบบนี้อารมณ์ดี จะไหมมูฮะยึดก่อนดิ ยึด ยึด ยึดก่อนนั่งก่อนเร็ว นั่งเร็ว นั่งก่อนเร็วนั่ง นั่งเอ้ยน่ารักอ่ะเดินไป <laughs> แบบนี้เราใจง่ายแล้วพอได้ปลาเตียว <laughs> ถ้าลองขัดใจก็ได้ครับงอนข้าวก็ไม่กิน คุยก็ไม่คุยทำหน้าย่น แล้วไปแอบนอนสมอยู่ที่มุมนู้นครับห้ามุมแล้วถ้าเกิดว่าเขางอนขึ้นมา อ่านใส่ไว้ตาไม่มีกินแม้แต่คำเดียวครับ แต่งอนนั้น ยิ่งกว่า เหมือนคนเดียว ไปไหนนี่ไปไหนนี่ความอยากไป ไม่ใช่รู้เรื่องนี่ ที่ความอยากไป อ่า ที่ความอยากไป อืม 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 อ่ะพอแล้วมึงไกลแล้วไปเดินไป เสียโดปล่อยก็ อ่ะเดินไป ไปมา ไปปล่อยเขาโดปล่อยเขาไป มาเร็วมา ตัวตีนะครับ เอฟ ซี ไม่ได้พูดได้คุยได้ดีแล้วครับผม แต่เดี๋ยวจุ้งน้องๆแล้ว แต่ถ้าดีๆพอได้คุยกับ เอฟ ซี บ้างครับผมเพราะว่า ลุงเดียปล่อยได้ครับดีๆ แต่ถ้ามู่นี่หมดสิทธิ์ครับ แต่ดีๆ คุยไปกับ เอฟ ซี ไปกับสายตาก็ต้องมองให้ดีครับผม สนกันได้ตัวแต่ละคน แต่นี้จะไม่สนครับคือจะไม่ดื้อแล้วเพราะได้เดินแบบแบบนี้ บายใจแล้วครับ อืม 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 <laughs> บาย อืม ที่ลุงเดียไม่ไกลอยากให้เล่นกับเสียนะครับคือหนึ่ง อ่า เสียเขา จอบไปเล่นกับตัวอื่นครับผมถึงไม่รู้เห็บมัดติดมาบางไม้ครับผมช่วงนี้เพราะว่าวันก่อนเบาโตนเพิ่งให้ยากินไปประมาณ สักเดือนเดือนกว่าสองเดือนได้แล้วครับ ยา เห็บมัดอันนะ ซึ่งแยกๆน้องก่อนครับผม ตึงซ่องเสียโดมาตึงปันสัก สองสามวินาทีทั้งห้าวินาทีหรือว่าสักสิบวินาทีแล้วกันนั่นแหละให้ไปครับ แกมาปวนนะครับผม แล้วถ้าเกิดว่าถ้า เอฟ ซี สังเกตได้ครับถ้าเกิดลุงเดียปล่อยให้ไปเล่นกับดีดีแล้วเขามาตึงทำวิ่งอยู่ข้างๆสัก รอบครึ่งรอบมันเนาะพอเพลิดปุ๊บก็นำน้องไปบ้านหลังคาสีแดงนะครับบ้านในตัวข้าวนั่นเลยครับ ป่าน้องไปนั่นแหละ แล้วพอไปเจอ เป่าไม้ก็แล้วก็คือเขาไม่จะสนใจน้องครับ ตึงสร้างก็คือน้องน้องเข้าห้องน้ำครับ ตึงก็เตี๋ยวปันตึง เด็กๆมันห่วงเล่นไม่ได้อื้อครับทีนี้ นะตัวอะไรมันน้อง ฮะตัวอะไร ฮะ ไปดูดิไป ฮะ เออ ตัวอะไรมาฮะ ฮะ เอานี่นั่งดูตรงนี้ เดี๋ยวดีๆหละมาเร็วมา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  ฮะ นี่ตัวอะไร นี่ หืม ฮะ ฮะ หืมตัวอะไรวะนะ ฮะ ตัวอะไรหืม อ่ะไปพอแล้วมั้งไป ไป พอแล้วนะ เออไป สองรอบแล้วไป เดิน เอาไป เอาแม่มันเอาเอาเอา สงสารดีๆ เอาเร็ว เอาเลย เอฟ ซี ครับผมมาเยี่ยมเยียนมาเที่ยวห้าเล่นน้องแต่เช้าเลยนะครับผมเช้ามืดเลยมาจากกรุงเทพนะครับเดินทางมาไกล ที่ตามโรงเรียนนะครับ เอาครับน้องบ่าวโตนตอนรับอยู่นะครับ <laughs> หมดแรง เป็นไงหมด เอากับผมสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด ซับสไครบ์ นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ กดการโฆษณานะครับผมกำลังใจเล็กๆน้อยๆเนาะ
แต่ว่าบนลอยยังแต่คน บ่ไหวแล้ว ก็เลยว่าอุ้งอิงไก่เอาอุ้งอิงก่อนนะ บ่เป็นหยังมาเอา มาแต่ใส่ มาแต่กรุงเทพ กรุงเทพกับไปสุรินทร์ก็มานอนอยู่ศรีสะเกษ นอนรออีหล่า รอเอามาไล่มาให้อีหล่ามาอีหล่ามาจ้ะ จับมือหน่อยเนี่ยล่ะ
น้ำบ่เย็นดีกว่าครับ ขอบคุณครับ อากาศมันเย็น
จ้าขอบคุณจ้า อืมเอาลูกเอา ให้บนไว้ให้ขายที่ขายทางได้อีกนะ นี่พอธนบัตร
พ่อธนบัตร
ธนบัตร เจริญเจริญเลยนะ ฟังเพลงยามใดก็ให้ยามนั้น แต่ว่าบั้งไฟโกนี่ตามใจแม่ตึกเลยลูก ให้มันได้จังสีได้ลูกเด้อ ดีใจนำ จักว่าเป็นหยังเด้อันไปหอฝันนี่ห้อง ร้องยามใดก็ให้ยามนั้นลูก จำหามาเล่นเล่นเล่นเนาะ เออเนาะข่อยก็บ่เข้าใจกันเด้เนาะ จักว่าเป็นอีหยัง
ให้อยู่เมื่อคืนขนาดยาเพลงมาสอนอยู่นี่
เออ
เมื่อคืนไปไปเห็นอีหลาร้องอยู่หน้าเวทีก็ไห้น้ำหลา
เออ ก็บ่ได้ตั้งให้เด้แต่หั้นมัน
มันเราบ่เคยคือสิข่อยคือไห้
เออ โอ้ย อันร้องมือแรกบั้งบั้งไฟโกนั่นโอ้ยให้มันได้จั่งซี้ลูกให้มันได้จั่ง อ่ะไปละบ่รบกวนล่ะจ้าลูก
เดินทางปลอดภัยครับ
นี่ก็สิเก็บของไปขอนแก่น
รวยๆครับผม
ไปอุบลต่อ
ไปไหว้ปู่องค์ปู่องค์ย่านั่นล่ะ อันทงหน้าจอนี่จ้า
เดินทางปลอดภัยเลยจ้ะ
ครับขอบคุณหลายๆครับ
ครับขอบคุณ
ยังดียังได้เจอลูก
ดีใจแล้วล่ะ
จับมือเหรอวะจับมือเหรอวะคะ
จ้า จับแล้วจับมือหน่อยแล้ว
อ๋อ เป็นอยากจับมือ
เออก็ยังไม่อยากจับมือยังไม่อยากมาเห็นอยากจับมือ
ค่ะ
แม่อยู่ดี
เป็นความเชื่อครับ
มาจากกรุงเทพนะคะแต่เช้า
เห็นคนอื่นเขา บนเขาขอกับน้อง
จ้ะ
ค่ะ
ขายที่ขายทาง
ไปละค่ะไปละ
ค่ะค่ะเดินทางปลอดภัยค่ะ
ครับผม
รายได้ขึ้นก็
ไปเฮ็ดสมหวังแล้วล่ะ
ละ
มีมาลัยมา
เอากรุงเทพไปละเดี๋ยวไปให้กำลังใจ
แต่ก็เบิ่งตลอด
เบิ่งแต่เบิ่งตลอดติดตามตลอด
เออ
ค่ะ
ก็ฮู้ทุกคนนั่นล่ะ
อืม
ค่ะเดินทางปลอดภัยค่ะ
ครับผม
ครับผมสวัสดี
เอฟ ซี นะคะเบิ่งตะเวนค่ะเบิ่งตะเวนก็คือว่าเช้าตอนไหน
ตั้งใจมาโดยเฉพาะเลยครับผมโอ้น่ารักมากๆครับผม ตั้งใจจะเอาพวงมาลัยเอาเอามาเออเอามาลัยมาฝากน้องนะครับผมแต่เวทีเอ่อ แกไม่ได้ แกไม่สะดวกไปนะครับแกก็เลยมาที่บ้านเนาะ น่ารักครับผม อย่าแก่อีกนะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนี่ยกดข้ามโฆษณานะครับผม กำลังใจเล็กๆน้อยๆกันนะครับผม ดูดูครับ ยาวนิดนะครับสำหรับคลิปนี้ <laughs> เอารวมไปเลยครับผม ให้ดูบรรยากาศนะครับผมตั้งแต่เช้านะครับ
ใครทำอะไรลูกฉัน
แล้วก็
ลูกฉันทำไมเป็นแบบนี้
ไม่ต้องบรรยายมาครับผมให้ภาพบรรยายแล้วกันครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม